สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้บ่าวทองกามาอยู่ห้างสยามพารากอนนะท่านผู้ชม เนื่องจากว่าอยู่ด้านนอกนะฝนตกท่านผู้ชมออกบ่ได้ เบิ่งนักท่องเที่ยวอยู่ข้างในนะท่านผู้ชมเต็มเลย อยู่ด้านนอกฝนตกแห้งฝนตกหนักท่านผู้ชมเลย แต่ว่านักท่องเที่ยวเขาเจ้าออก ข้างนอกบ่ได้ท่านผู้ชมเขาเจ้าปิด ปิดประตูเขา แต่ต้องเข้าไปข้างในนะท่านผู้ชมแล้วก็ลงไปชั้นล่าง นี่ด้านนี้ท่านผู้ชมเลย ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นทางออกแต่เขาเจ้าปิด ปิดบ่ให้ออก บ่ให้ออกบ่ให้เข้านะท่านผู้ชมเพราะว่าเนื่องจาก อยู่ด้านนอกฝนมันตกตกแห้งๆท่านผู้ชม ไปท่านผู้ชมไป เดี๋ยวมาท่องพอดี ต้องลงไปอ่าข้างในนะท่านผู้ชมลงไปอ่า ทางโซน อาหารท่านผู้ชม ถึงจะออกไปอ่าด้านล่างนะท่านผู้ชม ออกไปทะลุถนน ไปท่านผู้ชม อ๋อถูกหลายแห้ง ดูนะ ทางสยามแทบแตกท่านผู้ชมเอ้ยเมื่อนี่โคตร ฝนตก นี่ คุณท่านผู้ชมเอ้ยสลมุนวุ่นวายกันเลยนักท่องเที่ยว
What are you? Why are you?
ฝรั่งหน่อย
You asked the question. You put it on moms and live, bro. Your mom's gonna die.
Remember what I said last call? I don't believe in moms and dads. It's your fault, not, not my fault. You still thought that I believed in it, even though I obviously said in basketball that I don't. I still worth like fifty. Make money.
How much are those are?
Huh?
How much are those are?
Like a hundred?
Exactly, bro. I got scammed.
You technically didn't. Because you bought it for eighty, remember? And one time we imagine the U S
ป้าอันนี้คือบรรยากาศอยู่ด้านล่างนะท่านผู้ชมเต็มทุกซอยเลย
Because you want fifty.
โอ้นะท่านผู้ชมเว้ย เต็มทุกซอยเลย อ๋อเนื่องจากฝนมันตกนะท่านผู้ชมเพราะว่า เขาเจ้าปิด ประตูทางเข้าทางออกท่านผู้ชมเลยนักท่องเที่ยวก็เลย หน้าแน่นอยู่ข้างในนะท่านผู้ชมอยู่ในห้าง อันนี้คือโซนอาหารนะท่านผู้ชมกด เต็มทุกซอยเลยท่านผู้ชมเลย กด ป๊าดท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวทองสิ เดินมาด้านนี้ก่อนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวถ้าพาท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่ง อยู่ด้านในก็นะท่านผู้ชมอยู่ ชั้นสองโซนอาหาร ห้างสยามพารากอนนะท่านผู้ชมโปรดเบิ่งบันไดเลื่อน เออเลยท่านผู้ชม โพดโพเท่าใดเมืองไทยท่านผู้ชมเอ้ยมันบ่แม่นว่าสิมีแต่ห้างเดียวนะท่านผู้ชม หลายห้างนะ มีแต่ห้างใหญ่ห้างหรูห้างดังติดๆกันนักท่องเที่ยวก็เต็มทุกห้างนะท่านผู้ชมคนนะ คน อ๋อท่านผู้ชมเลย โอ้ โอ้โหฝรั่ง ฝรั่งเต็มชาวจีนเต็มท่านผู้ชมคนนะ ป๊าดโถ่ คน โอ้หนาแน่นแห้งท่านผู้ชมจนย่างบ่ได้เลย คนนะท่านผู้ชมโอ้ แง่กันเลยท่านผู้ชม คน สุลมุนเลยซอยใดก็ได้ ป๊าด บ่เคยพ้อบ่เคยเห็นท่านผู้ชม คนหลายขนาดนี้ท่านผู้ชมเอ้ย โกยเอาเงินอย่างเดียวท่านผู้ชมคน เต็มทุกทางเลย เต็มทุกซอยเดี๋ยวบ่าวทองสีเดินซอยนี้ก่อนนะท่านผู้ชม ฝรั่งต่างชาติก็เต็มหลายท่านผู้ชมคน คนนะ โอ้โห มาเดินมาซอยนี้ต่อท่านผู้ชม กด เต็มทุกซอยเลย โอ้เมืองไทย ที่ลึกท่านผู้ชม คนนะ อ๋อทุกอย่างแทบบ่ได้เลยท่านผู้ชมเลย คนนะ จะลองเดินซอยนี้ก่อนนะท่านผู้ชมไหม
ตอนนี้ยังเข้าไปในสปอร์ตกลับไม่ได้เหรอ
โอ้ด้านนี้ มองที่ก็เจ้าอ่านั่งกินอาหารท่านผู้ชม เอามาด้านนอกดีกว่า
มาม้าบอกให้เดินตามมามา
เอามาด้านนี้ท่านผู้ชม ป๊าด คน ท่านผู้ชมอะไรจะขนาดไหนเมืองไทย สุดยอดพี่น้องคุณนะ โอ้โห เบิ้งมาท่องสิเดินมาด้านนี้ก่อนท่านผู้ชม มารีวิวท่านผู้ชมเบิ้งด้านนี้ก่อน คุณนะท่านผู้ชมเบิ้ง ไปวันนี้จะออกไปด้านนอกนะท่านผู้ชมนะ กด อ๋อปฏิโทปฏิโทท่านผู้ชม กด มองนี้ยังออกบ่ได้เลยท่านผู้ชมเลย กด อันนี้คือประตูทางออกท่านผู้ชมเลย ไปท่านผู้ชมเลย คุณอาท่านผู้ชม โอ้โห ท่านผู้ชมบ่อย เข้าห้างต่อท่านผู้ชม อ๋อ กด บันไดก็ มีไฟสวยงามท่านผู้ชม โอ้โห อ๋ออยู่ด้านในท่านผู้ชมสวยงามจริงๆท่านผู้ชมเอ้ย คุณนะ นักท่องเที่ยวก็หลายหลายตกแต่งอย่างสวยงามสวยหรูเลยท่านผู้ชม เต็มทุกห้างท่านผู้ชมอันนี้เป็นห้างที่สองท่านผู้ชมเลยคุณนะ สวยงามอลังการมากๆท่านผู้ชม กด โอ้โห โอ้เขาจะขึ้นบันไดเลื่อน คุณเอาบันไดเลื่อนท่านผู้ชมเต็มเลย มาด้านนี้ท่านผู้ชม ปาทบ สะอ่อนเดสะอ่อนแหงสะอ่อนหลาย ก่อนท่านผู้ชม โอ้มองนี่ก็มีเวที แต่ละห้างท่านผู้ชมเลย นี่ ตรงนี้ก็เต็มเหมือนกันท่านผู้ชม ก่อน
โสดหมดเลยนะ เพลงนี้มอบให้คุณเลย
นี่หลังจาก มาเชื่อมต่ออีกห้างหนึ่งท่านผู้ชมมาทะลุนี่ท่านผู้ชมไป นี่ บรรยากาศ ฝนตกชุ่มฉ่ำท่านผู้ชม อันนี้ก็อยู่ด้านนอก ไปท่านผู้ชม บ่ต้องจะมุ่งหน้าไปทางคนแล้วท่านผู้ชมสกายวอล์กแยกปทุมวัน นี่เข้าห้างต่อ โอ้ความสะดวกความสบายท่านผู้ชมครับคนนะ สวยงามมาก นี่ท่านผู้ชม มาท่องกาออกมาอยู่ด้านนอกแล้วท่านผู้ชมนี่ ด้านหน้ามาท่องก็เป็นอ่า แยกนะท่านผู้ชม ป๊าดความสวยงามท่านผู้ชมเลยโคตรเบิกตึก สุดยอดอีหลีท่านผู้ชมเลยบรรยากาศยามแลงๆอ้าวท่านผู้ชมเลยสำหรับคลิปนี้นะบ่าวทองขอศิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะมากฝากกด subscribe กดไลค์กดติดตามสิ่งสำคัญนะท่านผู้ชม ก็กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังแรงใจเลยเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ศิลาเพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ